แต่ถ้าแชมป์อาเซียนตอนนี้รับไปเลย15ล้านบวกบวกบุรีรัมย์วันนี้มาต้องการเป็นแชมป์11ตัวจริงบุรีรัมย์ในรายการนี้ครับพ่อฮะ
มันจะเน้นผลมากอะเกมแบบนี้อาจจะเสมอ0-0ก็ไม่เสียหายนะหรือว่าเสมอ1-1ไม่เสียหายนะครับแต่ถ้าแพ้มาเนี่ยถ้าแพ้เยอะก็จะเสียหายหน่อย
อ่ะมาดูทางด้านของคองอันฮานอยกันหน่อยนะครับก็เป็นยอดทีมจากเวียดนามนะฮะคองอันฮานอยเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นมาโน่โพกิ้งมือปราบอาเซียนนะพ่อฮะ
ครับ ใช่ก็ต้องยอมรับเพราะว่าเขาก็เปิดปราบอาเซียนปราบมาหมดแล้วนะ
ทีมชาติเวียดนามเอามาเจอกับบุรีรัมย์เลยเพราะมาเยอะ
อืม
นะครับมีเหงียนควงไฮพ่อ
อ๋อยิวไฮอยู่นี่ด้วย
อยู่นี่เทียบมูลค่าทีมดีกว่าโอ้โหมูลค่าทีมแตกต่างกันเยอะครับนัดชิงชี้ชะตานัดแรกแต่ยังเหลืออีกนัด
ครับ
เกมแรกจะเป็นไงพ่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลง ปิยะพงษ์ยิงวันนี้อยู่กับพ่อตุ๊กกับแตงโมเช่นเคยนะครับพ่อตุ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับเรามาถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับในรายการชิงแชมป์อาเซียนนะครับในนามสโมสรแหละครับต้องบอกว่าก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับทีมชาติเช่นเดียวกันนะพ่อฮะ
อืม การแข่งขันในระดับสโมสรในระดับอาเซียน
ครับ
แล้วก็เปิดโอกาสให้ทีมอาเซียนนั้นส่งทีมเข้าแข่งขันได้
ครับ
นะครับอยู่ที่ในทีมนั้นๆจะเลือกบุคลากรเข้ามาแข่งขันในแบบไหนอย่างไรเท่านั้นเอง
ครับ
นะฮะแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นทัวร์นาเมนต์นี้ที่แข่งมาส่วนใหญ่ก็ตัวจริงเสียงจริงนะ
ครับ
จัดเต็มกันทุกทีม
คือต้องบอกว่าการแข่งขันในย่านอาเซียนเนี่ยยอมกันไม่ได้พ่อฮะ
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นอินโดมาเลเวียดนามหรือว่าไทยก็แล้วแต่นี่
มันเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าถ้าภาษาบ้านๆก็คือว่าเป็นสงครามตัวแทนของประเทศใดประเทศหนึ่ง
ครับ
อินโดก็ตัวแทนประเทศหนึ่ง
ครับ
นะครับไทยก็ตัวแทนประเทศหนึ่งเวียดนามก็ตัวแทนประเทศหนึ่ง
ครับ
นะฮะสิงคโปร์ก็ตัวแทนประเทศแต่ละประเทศก็มีตัวแทนแต่ความเข้มข้นก็คือว่าลักษณะของเขาเรียกว่าอะไรขิงกัน
ครับ
นะฮะอันนี้ก็เลยทำให้ความสนุกสนานมันมีทั้งในสนามแล้วก็นอกสนามนะ
คือต้องบอกว่าเงินรางวัลเนี่ยพูดถึงเงินรางวัลก่อนดีกว่านะฮะในรายการนี้เนี่ยเริ่มต้นมาเนี่ยต้องบอกว่ารวมนะครับ3ล้านเหรียญนะพ่อครับก็ 100 ล้านนะพ่อ
อืม ก็ถือว่าไม่มากแล้วก็ไม่น้อย
ครับ
นะพอดีพอดีในย่านอาเซียนนะครับ
คือถ้าใครได้เข้าไปเล่นรายการนี้แน่นอนนะฮะอย่างน้อยกำตังแน่นอนกำเท่าไหร่ว่ากันแต่ว่าถ้าแบบมาจากลีกบ้านเราแชมป์ลีกบ้านเรามันแค่10
<laughs>
ล้านใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
ถ้าได้เข้ารอบมาลึกหน่อยมันมูลค่ามันสูงกว่าเลยนะพ่อ
อ่าใช่ใช่
มันเหมือนกันได้แชมป์ไปด้วยเงินรางวัลนะในแง่ของมูลค่าเงินรางวัลแต่ถ้าแชมป์อาเซียนตอนนี้รับไปเลย15ล้านบวกบวก
<laughs> อืม
โอ้โหก็ถือว่าเยอะนะพ่อ
ก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากถามว่าน้อยไหมก็ถามว่าอาจจะถ้าในใจผมคิดอาจจะคราวหน้าก็อาจจะต้องเพิ่มมากกว่านี้แต่คราวนี้ก็เป็นปฐมบทเริ่มต้น
ครับ ครับ
ก็ถือเป็นสารตั้งต้นก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นเกมการแข่งขันที่เพื่อต้องการยกระดับพัฒนาสโมสรในย่านอาเซียนและโดยเฉพาะผู้เล่นในระดับหน้าใหม่ๆเข้ามานะครับ
ครับ นะครับโอ้โหนี่ถ้าเพิ่มเงินรางวัลนี่รับประกันได้เลยครับทีมอันดับ4อันดับ5อย่าหวังนะฮะ เพราะเงินมันเยอะไงพ่อใครก็อยากได้ตรงนี้
ก็อยู่ที่การตกลงมุมมองในแต่ละประเทศนั้นๆนะครับว่าจะส่งทีมแบบไหนอย่างไรไปเปิดโอกาสให้ขนาดไหนนะครับ
ครับ ครับนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับบุรีรัมย์เข้าชิงนะครับโชปี้คัพครับเจอกับคองอัน ฮานอยไปเยือนก่อนเดินทางกว่าประมาณ 1,000 กิโลพ่อเกือบ
ใช่ฮะก็
เวียดนามก็ไม่ไกลมาก
นัดแรกก็แพ้มานะฮะการเดินทางไกลไม่ไกลนี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะการเดินทางแน่นอนสร้างความล้าแต่สิ่งที่บุรีรัมย์มีปัญหาสุดๆณเวลานี้คือเรื่องของสภาพร่างกายมากกว่า3 วันเตะครั้ง3วันเตะครั้งและทุกครั้งที่เตะก็ลงเล่นเกินร้อยตลอดเพราะว่าเป็นเกมเข้มข้นมารอบรองไม่ว่าจะเป็นรอบรองเอฟครับรอบรองรีโวหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะรวมทั้ง
ครับ ครับ อืม อืม
จะต้องการเป็นแชมป์ในไทยลีกด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็รอบรองช้อปปี้พวกนี้มันสร้างเขาเรียกว่าทำให้ร่างกายมันมีปัญหาพอสมควรสำหรับตัวผู้เล่นที่ลงบ่อยๆนะครับ
ครับตอนนี้ก็ได้ลุ้นทุกถ้วยพ่อที่เหลืออยู่นะครับโอเคได้แชมป์ไทยลีกไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณก็เหลือ FA ครับคุณเหลือลีกครับคุณเหลือโชปี้โอ้โหนี่ถือทำไปทำมานี่ก็ได้แชมป์สมมติถ้าได้หมดนี่เป็นปรากฏการณ์กันนะพ่อ
ใช่ครับ ก็เป็นครั้งแรกนะฮะถ้าได้หมดก็เป็นครั้งแรกที่ได้4แชมป์เลยนะครับเพราะว่าจัดโชปี้มาแต่ก็ต้องมาดูกันเพราะระยะทางในเดือนนี้ก็ต้องดูว่าพอปลายเดือนแล้วมันจะได้แบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ
โอ้โหบ้าไปแล้ว ครับไม่ง่ายแน่นอนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่ะเราโฟกัสกันที่ทีมบ้านเราก่อนแล้วกันนะพ่อก็คือบุรีรัมย์เนี่ยแหละก็คงจะต้องพูดถึงเพราะว่า
ครับ
แฟนๆของฟุตบอลไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาแล้วก็แฟนบุรีรัมย์เขาก็อินมากเลยตอนนี้ว่าโอ้โหมันตั้ง4ถ้วยเขาอยากได้ให้หมดเลย
มันไม่อินก็ต้องอินนะเพราะว่าทีมทำผลงานขนาดนี้นะครับฉะนั้นแฟนๆเนี่ยเวลาทีมเข้ารอบไปแบบนี้มันสร้างความชุ่มชื่นใจให้พวกเขาอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ
โควต้า5+1พ่อ
5+1ใช่ไหมฮะ
ใส่เต็มตลอดไม่เคยผ่อน
อืม
<laughs> คือต้องบอกว่าถ้าเขามีให้ใช้เขาใช้แน่
ก็คุณภาพของเขามันดีอยู่แล้วนะครับทั้งสองทีมนะฮะทั้งสองทีม
ครับ อย่างบุรีรัมย์เนี่ยครับตอนนี้ก็เพิ่งจะชนะ BG สร้างความมั่นใจแบบต่อเนื่องเลยพ่อคือแบบ
ใช่ครับ
3-0 ก่อนหน้านั้นโอเคอาจจะเสมอเกมนั้นมันผ่อนกันไปแต่ก่อนหน้านั้นอีกย้อนไปอีกก็ชนะหนองบัวมา
ครับ
7-0 มันก็มีอย่างเงี้ยคือผมไม่ได้เป็นห่วงใดๆเลยเหมือนกับพ่อนะครับว่า
อืม ครับ
เรื่องของความมั่นใจวิธีการเล่นคือมันเล่นกันจน 50 จะ
คือมัน
60 นัดแล้วพ่อ
ลงตัวหมดแล้วอะ
ครับ
ทุกอย่างลงตัวเปลี่ยนใครหมุนใครลงมาเนี่ยผู้เล่นทุกคนมันทดแทนกันได้
ครับ
ถึงแม้ว่าอาจจะมีช่องว่างในการทดแทนบ้างนิดหน่อยแต่ทีม drop ลงไหมก็ไม่ได้ drop ลงเยอะมากนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเรื่องคุณภาพของนักเตะนะฮะแต่ถ้าเป็นเรื่องของระบบทีมเวิร์กนี่ผมมั่นใจว่าบุรีรัมย์นี่ค่อนข้างทีมเวิร์กดี
อืม อืม ครับ
นะฮะน้ำเลี้ยงดี
ครับ
นะครับแล้วก็ความมุ่งมั่นทุ่มเทของนักเตะก็ดีเยี่ยมนะครับสโมสรก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม ครับ
แฟนๆก็ให้การ support ด้วยนะครับ
คือถ้า 11 ตัวจริงนะครับคือต้องบอกนิดนึงนะพ่อครับว่าบุรีรัมย์วันนี้มาต้องการเป็นแชมป์11 ตัวจริงบุรีรัมย์ในรายการนี้ครับพ่อฮะ
คือต้องการเป็นแชมป์จริงนะฮะแต่มันมีนัดที่2ที่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าคอยอยู่ในบ้านได้
ครับ
ฉะนั้นการเล่นเวลาที่รอคอยการจัดตัวนี่อะไรที่เราคิดว่ามันจะลงแน่บางทีมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยลักษณะของเกมการเล่นแต่แท็กติกเวลาต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับเพียงแต่ว่า
อืม
มันจะเน้นผลมาก
อืม
เกมแบบนี้อาจจะเสมอ 0-0 ก็ไม่เสียหายนะ
อื
หรือว่าเสมอ 1-1 ไม่เสียหายนะครับแต่ถ้าแพ้มาเนี่ยถ้าแพ้เยอะก็จะเสียหายหน่อย
ม อืม อื
นะฮะแต่ถ้าไม่แพ้เลยจะดีกว่าฉะนั้นในการวางตัวแบบนี้โดยหลักของการวางตัวแล้วเนี่ยก็คือหนึ่งแน่นอนว่าต้องการเอาชนะแหละ
ม อืม
แต่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องการแพ้ฉะนั้นแท็กติกต่างๆอาจจะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็นัดแรกแพ้มาเนี่ยก็เป็นโจทย์ที่บุรีรัมย์ต้องคิดด้วยเวลาไปเยือนก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับ
อืม อืมนะครับแต่เนี่ยคือตัวที่เล่นกับ เกมก่อนหน้านี้กับ BG ปทุมเขาก็จัดเต็มนะพ่อใช้ กู๊ดนะครับใช้พรรษาใช้โกอย่างเงี้ยใช้ซูดด้วยใช้ดิออนคูด้วยเลนเนอร์ก็ใช้พ่อคือตอนเนี้ยเหมือนกับว่าถ้ามีให้เข็นลงเขาจะเปลี่ยนหมดเลย
ก็บุรีรัมย์ส่วนใหญ่แล้วก็สามารถ rotation ทีมได้แล้วก็ทีมไม่ใช่มีปัญหานะฮะอย่างแดนกลางอาจจะมีธีราทรเข้ามาคุมจังหวะเล่นกับซูดผมว่าเล่นคู่นี้เล่นกันค่อนข้างดี
ครับ อืม อืม
แดนหลังนี่ก็ต้องยอมรับว่าแดนหลังบุรีรัมย์นี่แดนหลังเกาหลีอ่ะผมว่าอะไรมินยอกหรืออะไรเนี่ย
ครับ ครับ
นะค่อนข้างตัดสินใจดียืนดีวิธีการอ่านเกมดีเดี๋ยวคูก็ถือว่าโอเคผมว่าการไปเยือนแบบนี้มันเป็นการเยือนที่
อืม
safety first ผมว่านะในความรู้สึกนะฮะแล้วก็ใช้ลักษณะของการโต้กลับในการโจมตี
ครับครับ ไม่จำเป็นต้องเร่งมากเลย
ไม่จำเป็นต้องเล่นนะเล่นตามจังหวะของเกมแล้วก็ใช้ข้อผิดพลาดของคู่ต่อสู้นั้นนะเอามาโจมตีได้คู่ต่อสู้ซะอีกนะฮะในทีมเวียดนามซะอีกที่จะต้องเร่งจังหวะนะฮะแต่เร่งแบบไหนอย่างไรมาโน่เขารู้พิษสงของบุรีรัมย์อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยการวางแผนของทีมเวียดนามเนี่ยนะฮะในสิ่งจะเจอกับทีมบุรีรัมย์ผมว่ามันเป็นโจทย์ที่ยากพอสมควรว่าคุณจะเล่นระบบนะแต่บุรีรัมย์โจทย์ไม่ยาก
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
นะฮะคือเล่นแบบนี้เนี่ยเล่นตามจังหวะแล้วก็รอเวลาโต้กลับสามารถแล้วคุณภาพของการโต้กลับเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเฉียบคมจริงๆนะฮะแดนหน้าบิสุรีดาวซันโวไทยลีกเนี่ยมันตอนนี้มีความคมมากนะฮะถึงแม้ว่าจะมีสุภชัยเข้ามาประกบก็ทำให้ทีมไม่ได้สวิงมากมายนะ
อืม ครับนะฮะ ครับแต่ตัวเนี่ยแตกต่างจากนัดแรกพอสมควรเลยนะพ่อเพราะว่านัดแรกเนี่ยเหมือนกับว่ามันเป็นนัดแรกเปิดมาที่เจอคงฮันเลยพ่อแพ้2-1
ใช่ครับ
แต่ว่าตัวเขายังไม่ได้แบบจัดลงไปแบบโอ้โหชนิดที่ว่ามาแบบเต็มร้อยเขาก็มีเหมือนกับว่าลองดูด้วยและนัดแรกด้วย
ความว่าลองไม่มั่นใจนะฮะเพียงแต่ว่าพอถึงเวลาเนิ่นนานมาถึงรอบชิงแบบนี้มันมีโค้ชมีความเข้าใจผู้เล่นมากขึ้นแล้ว
ครับ อืม
รู้แล้วว่าในเกมแบบนี้มันเป็นฟุตบอลที่2นัดเนี่ยนัดแรกเวลามาเยือนต้องเล่นกันแบบไหนจัดผู้เล่นอะไรลงไปนะเพื่อให้ทีมได้ประโยชน์สูงสุดแล้วนัด2จะทำอะไรที่บ้าน
อืม อืม ครับ
ใช้ผู้เล่น11คนแบบไหนแล้วก็ใช้ลักษณะผู้เล่นที่ support มาคือผู้เล่นหมายเลข12ในสนามของบุรีรัมย์เนี่ยขย่มกันแบบไหนฉะนั้นนั่น2นัดเนี่ยผมว่าโค้ชคงทำการบ้านหนักน่าดูนะ
ครับอ่ะมาดูทางด้านของคองอันฮานอยกันหน่อยนะครับก็เป็นยอดทีมจากเวียดนามนะฮะ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดทีมนี้พี่โก้ก็เคยไปคุม
อ๋อเหรอ
นะฮะคือต้องบอกว่าคองอันฮานอยเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นมาโน่โพกิ้งมือปราบอาเซียนนะพ่อฮะ
ใช่ก็ต้องยอมรับเพราะว่าเขาก็เปิดปราบมาเซียมปราบมาหมดแล้วนะ
ถ้าอยู่ในอาเซียนเหมือนมาโน่ทำการบ้านเก่ง
ก็ปราบหมดเลยทุกทีมอะทุกทีมในย่านอาเซียนปราบหมดต้องยอมรับ
ปราบทีมไทยตัวเองด้วยพ่อ
ปราบ ปราบไทยปราบทั้งอินโดนะฮะก็ต้องยอมรับว่าเป็นมือปราบอาเซียนจริงๆนะครับ
ครับคือถ้าสถิติเนี่ยผมว่าน่าสนใจดีเหมือนกันนะพ่อเพราะว่ามาโน่ก็เป็นเหมือนคนที่คุ้นเคยกับฟุตบอลไทยสุดๆเลยนะพ่อ
ก็อยู่เป็น 10 ปีอะนะฮะจบโค้ชก็มาเรียนที่เมืองไทย
ใช่ ครับ
มาเป็นผู้ช่วยโค้ชก็เมืองไทยเป็นโค้ชก็เมืองไทย
ความใกล้ชิดมันมี
รู้ความ character นักบอลไทยแล้วก็รู้ทุกทีมมาในบอลไทยก็ถือว่ามีตื้นลึกหนาบางรู้หมด
ครับฟังไทยได้นะแต่เขาพูดได้นะแต่ว่าเขาไม่ค่อยพูดแค่นั้นแหละ
อ๋อเหรอผมไม่ทราบเหมือนกันอ๋อ
ใช่เขาบอกว่ากลัวพูดผิดแต่ว่าพูดได้จริงๆพูดได้
อ๋อ อ๋อ
นะฮะอ่ะอย่างคุมทีมในวีลีกแล้วก็ทัวร์นาเมนต์นี้แล้วกันนะพ่อแล้วก็รวมในฤดูกาลนี้เนี่ย30 นัดพ่อ win rate ไม่ค่อยดีนะพ่อชนะแบบ16 นัดเสมอ 9 เน้นเสมอเยอะพ่อถึง 9 นัดแล้วก็ไปแพ้อีก
อืมอืม
5 นัดครึ่งๆเลยพ่อถ้าชนะกับเสมอกับแพ้เนี่ย
อืม ปกติการแพ้ห้านัดนี่ก็ทีมสามารถลุ้นแชมป์ได้หรือเป็นแชมป์ด้วยนะ
แต่ตอนนี้ในวีลีกไม่ได้
ไม่ดีใช่ไหม
ห่างเยอะพ่อเพราะว่าทีมอันดับหนึ่งเนี่ยคือนำดิน
ห่างเยอะเลยไหม
45 แต้มแต่ว่าทีมมาโน่มีแค่ 33 ใช่แต่มีอีกหลายเกมแต่ว่ามันมี
โอ้ห่างกันเยอะห่างเยอะนะ
14 ทีมไงพ่อ นะฮะระบบว่าเขาจะอาจจะไม่เหมือนบ้านเรา
อ๋อครับ ครับอืม
นะครับอ่ะเนี่ยมันก็จะประมาณนี้แต่ตัวผู้เล่นของมาโน่ดีกว่าพ่อครับตัวผู้เล่นมาโน่นักเตะต่างชาติเนี่ยบราซิลทั้งหมด
เป็นไงเป็นไง
5 คน
โอ้โหโอ้โห
คือเอาเข้าใจง่ายคุยกับมาโน่รู้เรื่อง
ตระกูลเดียวกันนะ
ตระกูลเดียวกัน
โอ้โหบราซิลห้าคนเลยเหรอบะ
ใช่ครับแต่ตัวที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยที่เห็นในรอบก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเป็นอลันนะครับอลันกาไฟนะครับ
อืม อืม เออ
เนี่ยก็เป็นผู้ทำประตูสูงสุดในทีมตอนนี้ 9 ประตูจากการลงสนาม 13 นัดแต่เดี๋ยวต้องมาดูหน่อยว่ามีผู้เล่นใครบาดเจ็บบ้างไหมนะครับแล้วก็ยังมีตัวบราซิลวิเตาตรงกลางอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็มีไทรอนนะครับในตำแหน่งกองหน้าแต่ผมดูแล้วเนี่ย
อืม
มันเป็นต่างชาติที่ 30 หมดเลย
อ๋อแต่
<laughs> มันก็มีเรื่องของอายุเข้ามา
สามสิบแต่ก็ไม่30ก็ยังธรรมดาเดี๋ยวนี้ยังเล่นได้อย่าให้เกิน37
ครับ
38แล้วกัน
อ๋อแต่ 30 มันยังเล่นได้
30โอ้ยสบาย
สบาย
สบายสบาย
นะฮะดูบาโจบ้านเรา
30สบายสบาย
ครับใครจะไปก็ได้บาโจไปไม่ได้
อย่าให้เกิน35อัพอ่ะมันก็จะเป็นปัญหาหน่อย
ครับนะฮะส่วนทีมชาตินะฮะทีมชาติเวียดนามเอามาเจอกับบุรีรัมย์เลยเพราะมาเยอะ
อืม
นะครับมีเหงียนควงไฮพ่อ
อ๋อเงี้ยฮงไฮอยู่นี่ด้วย
อยู่นี่นะครั้บเล่นทีมชาติไปน่าจะ75
โอ
นัดแล้วพ่อ
โอ้โหเยอะ
นะครับแล้วก็อายุแค่28เองนะพ่อไม่เยอะเลย
โอ้โหเล่นเยอะนะ
เหมือนแก่
เหมือนแก่แต่มันไม่แก่28สบายสบาย
28 เองนะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ดีมากแบ็คขวานะครับวูวันทัน นะครับ
อืม
วูวันทันก็29แล้วก็มีวันพานวันดึกพวกนี้เป็นทีมชาติหมดเลยเหงียนฟิลิปเหงียนประตู
อืม อ๋อ เออ
นะครับแล้วก็มีทางด้านโอ้มีเยอะ
โอ้ก็
เด็กๆก็มี
ถือว่าคุณภาพใช้ได้นะ
ใช่ครับเป็นทีมที
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
่เน้นนักเตะเวียดนามเป็นในนามทีมชาติเหมือนกัน
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้พอฟัง
นะฮะแต่ว่าตัวต่างชาติผมมองว่าถ้ามาเทียบกับบุรีรัมย์มันค่อนข้างห่างพอ เพราะว่าบุรีรัมย์เขาระดับของแท้มากๆใช่เขาไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาไปเล่นยูโรป้าไอ้พวกนี้มันเล่นหมดไงพ่อ
ของแท้ของแท้อันนั้นก็ระดับไปช่วยเอเชียแล้ว เพราะ เขาไป AFC แชมเปี้ยนลีกเขาไปอะไรไปไกลแล้ว
ครับ
แต่เวียดนามเขายังมันอย่างว่าก็ต้องคุณภาพนักเตะต่างชาติ
ครับ
บุรีรัมย์ตอบโจทย์ได้ดีกว่า
ครับเทียบมูลค่าทีมดีกว่าโอ้โหมูลค่าทีมแตกต่างกันเยอะครับอย่างทางด้านของโกฮานอยเนี่ย200 ล้านพ่อแต่บุรีรัมย์490
เออ
ล้านเฉียด500 ล้าน
เออก็ด้วยนักเตะต่างชาติแหละ
ครับ
นะฮะ
มูลค่ามันเยอะกว่านะฮะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าสถิติการเจอกันนะครับนัดที่แล้วเนี่ยบุรีรัมย์แพ้มา 2-1 นะครับดาวซันโวในรายการนี้เนี่ยเป็นเลโออาตูของโคฮานอยแล้วก็ทางบุรีรัมย์เนี่ยเป็นลูคัสคิสปิมนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้สรุปครับนัดชิงชี้ชะตานัดแรกแต่ยังเหลืออีกนัด
อืม ครับ
เกมแรกจะเป็นไงพ่อ
ไม่ง่ายนะไม่ง่ายสำหรับบุรีรัมย์ในการไปเยือนแต่ผมว่าบุรีรัมย์ไม่แพ้ นะเต็มที่เสมอแล้วเผลอๆมีชนะด้วยแต่แพ้เนี่ยมันไม่เหมือนนัดแรกนัดแรกแล้วถ้าใครดูมาเนี่ยมันเหตุการณ์มันไม่น่าเกิดขึ้นมันนาทีท้ายแล้วที่บุรีรัมย์โดนยิงอะนะฮะเป็นจังหวะที่เผลอเลยเท่านั้นเองแล้วทีมก็ยังไม่ลงตัวแต่คราวนี้ทีมบุรีรัมย์ลงตัวแล้ว
ครับ ครับ
ผมว่าทีมเขาไปไกลแล้วล่ะ แล้วเขาตั้งใจมากฉะนั้นผมว่านัดแรกไม่บุรีรัมย์ไม่แพ้แล้วกันนะครับ
ครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเห็นด้วยเหมือนพ่อนะฮะคิดว่าน่าจะออกเสมอเหมือนกันพ่อ
ครับ เสมอผมว่าเสมอถึงชนะ
เสมอถึงชนะ
เสมอถึงเชือดอะผมบอกตรงแต่บุรีรัมย์ไม่ผมมั่นใจคือดูเกดูผู้เล่นดูวิธีการเขาแล้วมันทีมมันลงตัวจริงๆนะฮะดูตามฟอร์มแล้วมันโอกาสแพ้มันถามว่ามีไหมมีไปเยือนแบบนี้แต่มันค่อนข้างที่จะลำบากยากยาก
ครับ ครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามมาได้นะครับโดยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้พ่อตุ๊กแตงโมลาไปก่อนสวัสดีครับ